ก็สวัสดีนะครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเบ็ดนะครับ เบ็ดที่หนองน้ำนะครับ ที่ผมใส่ไว้เมื่อกี้นี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็โอ้เขียดร้องสนั่นเลยนะครับ ไม่นานนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ทุกคนก็ตัดต่อไปที่เบ็ดผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เบ็ดของเราแล้วนะครับ ทุกคน ก็ตัวนี้เป็นปลาอะไรหรอครับ อันนี้น่าจะเป็นปลา ก็มารอลุ้นด้วยกันนะครับ เป็นปลาอะไรหรอ ผมก็ยังไม่อาจดูสัตว์นะครับ ลองยอขึ้นมานะครับ มันคากิ่งไม้นะครับ ทุกคน นี่ขึ้นมาแล้ว เป็นปลาดุกนะครับ ทุกคน ตัวนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่ พอได้ปี้งนะครับ ทุกคน ตัวก็พอดีสวยเลย ก็ไม่แน่ใจว่าจะกี่ขีดนะ ปลาเท่านี้ ก็ไปที่หลังตัวนั้นเลยครับ หลังที่สองนะครับ ทุกคน หลังที่สองเป็นปลาอะไรเหรอครับ ดึงขนาดนี้ น่าจะตัวใหญ่นะ เห็นไหมครับ ตรงนู้น ตรงนู้น เห็น ผมเห็นอยู่นะครับ นั่นไง นั่นไง มันมัวนิดหนึ่ง ต้นไม้นั่น ดำๆนั่น เห็นไหม โอ้ น่าจะตัวใหญ่นะเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว มันเน่า ลองยอขึ้นดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ น่าจะหลุด ไม่หลุดนะครับทุกคน นี่ไง มันปักมือเจ็บนะครับ ปลาดุกนะ นี่ไง เห็นไหม พอดีเสียบเบ็ดปรากฏครั้งนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จบนะครับ